ท่ามกลางกระแสแห่งกาลเวลาที่ผันผ่าน ดินแดนแห่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้สร้างสรรค์สัญลักษณ์ที่ยืนหยัดเหนือกาล นั่นคือเจดีย์ แต่ที่นี่ เจดีย์ไม่ได้สร้างด้วยหินแกร่ง อิฐหรือปูน หากถูกหล่อหลอมขึ้นจากดินเหนียว ผ่านสองมือเล็กๆ ที่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น ที่จะเปลี่ยนดินเหนียวให้เป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญา เปลี่ยนการศึกษาให้เป็นธรรมปฏิบัติ และเปลี่ยนสามเณรให้เป็นผู้มีทรัพย์อันประเสริฐที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ตลอดหลายปีที่ผ่านมา โรงเรียนวัดไผ่ดำแผนกสามัญศึกษา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้เจริญธรรมะ เจริญความรู้ ผ่านกระบวนการที่หลากหลาย ภายใต้รูปแบบไผ่ดำโมเดล ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จุดประกายพลังแห่งการเรียนรู้ด้วยเจดีย์พุทธสถาน เชื่อมโยงหลักธรรมอริยทรัพย์ ปฐมธรรมที่พระศาสดาประทานแก่สามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่มีรากฐานเป็นธรรมะ คือ ศรัทธา ศีล หิริ โอตตัปปะ นำพาให้เกิดความรู้ด้วย พาหุสัจจะ จาคะ และปัญญา ปัญญา ความรู้รอบ
เจดีย์เป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้า ปริยอดเจดีย์เปรียบเสมือนพระปัญญาญาณของพระพุทธองค์ที่รู้แจ้งบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง
ผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญา ชื่อว่ามีชีวิตประเสริฐ สามเณรได้รับการบ่มเพาะปัญญา Wisdom จากการเรียนรู้ การพิจารณา และการลงมือทำ ตลอดจนได้เรียนรู้ปัญญาประดิษฐ์ เพื่อนำมาต่อยอดปัญญาแห่งชีวิต
จาคะ ความเสียสละ
ปัญญาที่ถูกต้องล้วนเกิดจากความเสียสละ Liberality สามเณรได้อยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง ช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน บำเพ็ญประโยชน์ เสียสละ ดูแลรักษาศาสนวัตถุและสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังได้แบ่งปันธรรมะแก่เยาวชนในสิบโรงเรียนเครือข่าย โครงการสอนธรรมศึกษา เป็นส่วนสำคัญในการสร้างสังคมอุดมปัญญาพุทธธรรม
พาหุสัจจะ ความเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมาก
ผู้ไม่มีสิ่งใดย่อมไม่สามารถให้สิ่งนั้นแก่ผู้อื่น พหุสัจจะ Great Learning สามเณรได้เรียนนักธรรมบาลี ฟังบรรยายจากพระอาจารย์ ท่องทวนตำรา ฝึกอ่าน ฝึกเขียน อยู่เป็นประจำ อีกทั้งได้เรียนรู้วิชาการทางโลก จากรายวิชาต่างๆ และกิจกรรมเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ ที่ทางคณาจารย์ คณะกรรมการสภานักเรียน และหน่วยงานภายนอกจัดทำขึ้น เช่น กิจกรรมรักไทยถวายธรรม น้อมนำพระบารมี กิจกรรมวันวิทย์ กิจกรรมสหกรณ์ และกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับเจดีย์เป็นต้น
เมื่อสามเณรได้เรียนรู้เทคนิคการปั้นเจดีย์ แม้จะอาศัยความตั้งใจและความเพียร ผลงานที่ได้ก็ยังไม่สมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้สามเณรจึงแสวงหาวิธีการใหม่ และได้ใช้เทคนิคการขึ้นแบบพิมพ์ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้องค์เจดีย์มีรูปทรงคมชัด สมส่วน และสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
หิริโอตตัปปะ ความละอายแก่ใจและความเกรงกลัวต่อผลกรรม
การศึกษาที่ดีต้องมีคุณธรรมควบคู่ไปด้วยสองหลักธรรม คือ หิริ moral shame โอตตัปปะ moral dread สามเณรได้รับการอบรมจากพระอาจารย์อย่างสม่ำเสมอ ในการครองตนอยู่ในสมณภาวะ และมีอาจาระที่เรียบร้อย มีสติยับยั้งชั่งใจ ละอายใจต่อการทำความชั่ว และเกรงกลัวต่อบาปกรรม อีกทั้งยังได้เรียนรู้และสร้างสื่อ เอ ไอ เผยแพร่เป็นวิทยาทานอย่างระมัดระวัง โดยหิริโอตตัปปะเป็นเสมือนเกราะป้องกันทางจริยธรรม เพื่อสร้างประโยชน์และไม่เป็นโทษต่อผู้อื่นในสังคม
ศีล การฝึกฝนพัฒนาด้านพฤติกรรม
ศีล Morality คือพื้นฐานของความสุขและความสำเร็จ รักษากาย วาจา และข้อวัตรปฏิบัติให้ดี มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ หล่อหลอมให้สามเณรเป็นศาสนทายาทที่ดี
ศรัทธา ความเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงาม
สามเณรได้เรียนรู้พลังแห่งศรัทธา Faith ผ่านปูชนียสถานเจดีย์ในสถานที่ต่างๆ อีกทั้งยังได้เรียนรู้การวาด การปั้นเจดีย์ ทำให้ได้รู้ว่าเจดีย์อันวิจิตรงดงามนั้นไม่ได้สร้างขึ้นง่ายๆ ต้องอาศัยความศรัทธา ความรับผิดชอบ ความรู้ ความเสียสละ และปัญญา จึงจะสามารถสร้างสรรค์ให้สำเร็จได้
ศรัทธานี้เป็นที่น่าอัศจรรย์นัก ทำสิ่งที่ว่างให้เต็ม ทำคนธรรมดาให้เป็นปราชญ์ขึ้นได้ แม้แต่โอกาสทางการศึกษาที่ดี การเป็นอยู่ที่สัปปายะของสามเณร ก็ล้วนมาจากศรัทธาอันแรงกล้าของพุทธศาสนิกชน ที่อุปถัมภ์ดูแลพระภิกษุและสามเณรเป็นอย่างดี ทั้งหมดนี้จึงหล่อหลอมให้วัดกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจ ให้โรงเรียนเป็นสถานบ่มเพาะศาสนทายาท และพลเมืองที่ดีของประเทศชาติมาหลายต่อหลายรุ่น
เจดีย์มิได้เป็นเพียงอนุสรณ์สถานทางศาสนา แต่เป็นแผนผังแห่งการพัฒนาตนเองและหล่อเลี้ยงอริยทรัพย์ ที่เป็นความมั่งคั่งภายในอันประเสริฐของอริยชน เจริญธรรมะ คือรากฐานแห่งอริยทรัพย์ที่มั่นคง เจริญความรู้ คือการดำรงตนด้วยปัญญาพุทธธรรม คำขวัญของโรงเรียนวัดไผ่ดำแผนกสามัญศึกษา ประดุจดั่งทรัพย์อันประเสริฐ เป็นภูมิคุ้มกัน นำพาชีวิตสู่ความเจริญงอกงามตลอดไป เจริญธรรมะ เจริญความรู้